สวัสดีครับ ผมอุทิศก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่หายไปนานพอสมควรเนาะก็อย่างที่โพสต์ไว้ในเพจนะครับ พอดีเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่บ้านก็เลยต้องแวะเวียนเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆแต่ว่า ไม่ได้หมายถึงตัวผมนะครับหมายถึงว่าคนในบ้าน ก็ วันนี้ผมยังอยู่ในเรื่องของหมวดวิทยาศาสตร์หรือสังคมวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ ความสำคัญของเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยก็คือ มันเป็น ปัญหาที่มักจะถูกถามถึงตลอดเวลาว่าก่อนเราจะเริ่มฝึกศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวเนี่ยเรา จะเริ่มตรงไหนก่อนนะครับควรจะมีการเตรียมตัว เกี่ยวกับความแข็งแรงของเราก่อนนะครับคือร่างกายของเราเนี่ยมีต้นทุนความแข็งแรง อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ต้นทุนที่ว่าเนี่ยมันจะเพียงพอสำหรับในการที่ไปใช้ในกิจกรรมที่เรากำลังจะทำหรือเปล่าถ้ามันไม่พอก็เหมือนกับว่าเรามีตังค์10 บาทแต่เราจะไปซื้อ คอนโด5 ล้านอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งใน scope เนี้ยเนี่ยมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ทำให้การฝึกเนี่ยกว่ามันจะถึงจุดสูงสุดของเราเนี่ยมันใช้เวลานานและเมื่อถึงแล้วเนี่ยมันก็จะ ได้ประสิทธิภาพต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับซึ่งมีงานวิจัยก็ออกมาพูดแล้วบอกว่าการที่เราฝึกกล้ามเนื้อ หรือ weight training นะครับจะทำให้เราได้ประสิทธิผลในการฝึก skill ที่ดีกว่า คนที่ไม่ฝึกนะครับเอาล่ะ เราจะมาเข้าถึงเนื้อหาเลยก็แล้วกันนะครับ กลุ่ม การสร้างต้นทุนความแข็งแรงเนี่ยหรือว่าการเตรียมตัวของ ก่อนที่จะฝึก ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวครับทีนี้มาว่าถึงกลุ่มกล้ามเนื้อหรือท่าทางนะครับที่เราจะใช้เอาละผมจะบอกก่อนว่ากลุ่มไหนที่มันจะเป็นกลุ่มแรกที่เราจะต้องฝึกก่อนเวลาที่เราจะ เริ่มก่อนที่จะฝึกศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับกลุ่มกล้ามเนื้อนี้เรียกว่า core muscle group core ชื่อว่าหลักหรือตรงกลางหรือแกนกลางนั่นเองนะครับก็คือตั้งแต่กลางลำตัวลงไปนะครับจนถึงหัวเข่านะครับซึ่งจะมีด้านแบบ ข้างหน้าและข้างหลังหรือ forward กับ backward นั่นเองนะครับด้านหน้านี้ก็ประกอบไปด้วยท้อง ต้นขาด้านหน้านะครับด้านหลังก็ประกอบไปด้วยจริงๆก็แนวหลังทั้งหมดนะครับ ไล่ไปบริเวณหลังจน ก้น ก้นกบตรงนี้นะครับ lower back นะครับ ทีนี้กลุ่มกล้ามเนื้อที่ข้างหน้าเนี่ยก็คือ abdominis นะครับก็คือ upper กับ lower นะครับ ข้างบนเนี่ยจะได้ด้วยการพับตัวลงมานะครับส่วนข้างล่างเนี่ยจะได้ด้วยการยกขาหรือพับ อวัยวะข้างล่างนะครับ part ข้างล่างของเราขึ้นมามันก็จะมีผลต่อความแข็งแรงของหน้าท้องข้างล่างนะครับ มาข้างหลังนะครับก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อสะบักนะครับไล่ลงไป จนถึงกันนะครับชื่อว่า trapezius ซึ่งมันทำไมเขาถึงเรียกคำนี้เพราะว่ากลุ่มกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับ ปีกผีเสื้อนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ latissimus ก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับ บริเวณตรงนี้ซึ่งกล้ามเนื้อ2กลุ่มนี้เวลาเราเล่นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเกิด V shape อย่างที่ผมเคยนำเสนอในคลิปของกองนะครับ แล้วทีนี้มาถึงข้างล่างข้างล่างก็จะมีกลุ่มกล้ามเนื้อ quadriceps นะครับ quad ที่แปลว่า4มันประกอบไปด้วยกลุ่มกล้ามเนื้อ4มัดนะครับแล้วก็ femoris นะครับก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อมัดหน้า ไม่ใช่กลุ่มคือกล้ามเนื้อมัดเนื้อก็คือกล้ามเนื้อที่มีบทบาทมากในการทำงานของการย่อตัวจริงๆมันก็มีบทบาททุกตัวนะครับแต่ก็อันนี้จะใหญ่หน่อย นะครับแล้วก็ข้างหลังก็คือ hamstring นะครับก็คือที่อยู่ข้างหลัง ทั้งสองกลุ่ม core muscle ทั้งหมดเนี่ยมันทำงานร่วมกันนะครับ เวลาที่มันพับตัวไปข้างหน้าไอ้ข้างหนึ่งเนี่ยมันก็จะหดอีกข้างหนึ่งมันก็จะยืดนะครับเวลาที่พับขาข้างหลังอีกข้างหนึ่งมันตึงอีกข้างหนึ่งก็หดเวลาเริ่มเราพับกลับแล้วเราเกร็งด้วยนะครับไอ้ตรงนี้ก็เกร็งไอ้ตรงนี้มันก็จะ ยืดหรือเกร็งด้วยเล็กน้อยนะครับมันแล้วเห็นไหมครับว่าวิธีการหดตัวและการทำงานมันมีความหลากหลายก็ลงลึกไปเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเรารู้แล้วว่ากลุ่ม กล้ามเนื้อตรงไหนที่มันสำคัญทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาวาดเรื่องของท่าดีกว่าที่จะทำให้ ฝึกกล้ามเนื้อมัดนี้ก็เห็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับผมจะเน้นความมินิมอลและ simple ไว้เป็นหลักเพื่อให้ทุกคนทำตามได้วาดข้างบนก่อนนะครับ ก็จะเริ่มจากท้องก่อนนะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับการยืนอย่างนี้เท้าเห็นไหมเอ่ยโอ้ยเท้าหลุด ผมขอขยับอีกนิดนึง นะครับให้กางศีรษะออกอย่างนี้นะครับแล้วก็ มาอย่างนี้ครับ ครับย่อขานิดนึงแขม่วหน้าท้องนิดนึงนะครับ อย่างนี้ ประมาณ20ครั้ง2เซตนะครับก็คือ พักประมาณ 1-2 นาทีนะครับมันก็จริงๆอ่ะท่านี้มันจะได้ทั้งข้างบนและข้างล่างแหละแต่ว่า โดยประสบการณ์ผมที่เจอแล้วเนี่ยท้องข้างล่างเนี่ยมันมักจะลดยากนะครับโดยเทคนิคผมจะเพิ่มท่าที่ไปบูสต์ท้องข้างล่างด้วยการที่ ใช้การท่าเป็นท่าเตะขา ใส่เข้าไปด้วยนะครับแล้วถามว่าทำกี่ครั้งก็ทำเท่าๆกันก็ได้หรือว่าอาจจะทำสัก15 ครั้งอาจจะน้อยลงหน่อยกว่าท่านี้ก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับเตะขึ้นมานะครับเตะขึ้นมาเพราะการยกขาขึ้นเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อ lower back ไม่ใช่ขอโทษครับ lower abdominis เนี่ยทำงานนะครับท้องก็จะแฟบลงจะเห็นว่าบางทีเรา sit up เนี่ยข้างบนมันขึ้นเป็นลอนแต่ข้างล่างมันยังป่องอยู่ด้วยสาเหตุอันนี้แหละครับนี่เราเลยต้องมา boost ข้างล่างด้วย ครับทีนี้มาถึงกลุ่มกล้ามเนื้อ quadriceps ข้างหน้านะครับแล้วก็ใช้การ stand squat ก็ได้ ครับทีนี้การ stand squat มีข้อควรระวังอยู่ก็คือว่าหัวเข่าอย่าเลยปลายเท้านะครับให้นึกถึงเวลาเราหย่อนก้นลงไปนั่งเก้าอี้ อย่างนี้นะครับ ถามว่าทำกี่ครั้งเอาจริงๆแล้วก็ทำแบบ20 ครั้งเหมือนกันก็ได้นะครับหรือในวงเล็บทุกๆท่านั่นแหละครับดูว่าเราไหวเท่าไหร่นะครับก็ทำเท่านั้นอย่าฝืนเกินไป นะครับ ท่านี้นอกจากที่มันได้ต้นขาแล้วนะครับมันจะดีในเรื่องของหลังด้วย นะครับเราคลำไปเนี่ยเราเห็นหลังเราเป็นร่องเลยนะครับได้ก้น นะครับซึ่งใครที่ปวดหลังเนี่ยท่านี้มันจะช่วยนะครับแต่ในวงเล็บนะครับทุกๆท่าถ้าเกิดความรู้สึกเจ็บขึ้นเนี่ยแสดงว่าท่านั้นไม่เหมาะสมกับเราเราต้องหาท่าใหม่ ซึ่ง ในกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเดียวเนี่ยมันมีท่าออกกำลังกายอยู่หลายท่าเราควรจะ <coughs> หาท่าที่เหมาะสมกับเรา นะครับ นี่คือ hamstring นะครับกลุ่มกล้ามเนื้อ ใช้การพับขาอย่างนี้ก็ได้ครับพับอย่างนี้ ประกอบมือเกาะเสาข้างหนึ่งก็ได้ถ้ามีเสานะครับ ถามว่าทำเท่าไหร่ก็เหมือนกันนะครับยืนพื้นไว้ที่20นะครับสัก2เซตครับแล้วก็เปลี่ยน ข้างนะครับแล้วก็พัก1 นาทีแล้วก็ทำอีกนะครับทีนี้มาข้างหลัง นะครับก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อ trapezius นะครับก็ใช้การดึงอย่างนี้ครับแต่ให้แขนอยู่ข้างบนหน่อยหรือลดต่ำลงไปหน่อยแล้วบีบสะบักเข้ามาอย่างนี้ดึงลงประมาณเท่านี้นะครับ เราจะเห็นว่า ไอ้สะบักเนี่ยถ้ามือทำให้ใครมาทำก็ได้แล้วให้คนอื่นทำท่านี้เราเอามือไปจับเราจะเห็นสะบักมันบีบเข้าหากันอย่างนี้ บีบเข้าไป บีบแล้วแอนลง อย่างนี้นะครับก็จะพัฒนากลุ่มกล้ามเนื้อตรงนี้ นะครับ แล้วมาถึงกล้ามเนื้อ latissimus นะครับคือช่วงกลางตรงนี้ก็คือนะครับ เนี่ยตรงนี้ ถ้าเรารู้สึกว่า มันเบาเราก็สามารถหาขวดน้ำ 1.5 ลิตรหรือเอาหวายหรือดาบหรืออะไรก็ได้ที่ไม่หนักมากจนเกินไปมา ช่วยเพิ่ม นะครับ หรือ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทำอย่างนี้แล้วก็ดึง อย่างนี้ ไม่ใช้น้ำหนักก็ได้นะครับแต่ถ้าต้องทำท่าให้ถูกหลังตรงนะครับขอโทษทีผมไม่ได้โฟกัสท่าตัวเองนะครับอย่างนี้ ดึงขึ้นอย่างนี้ มันจะได้กล้ามเนื้อตรงนี้ นะครับเราจะเห็นเลยที่ผมเคยพูดนั่นแหละครับย้ำอีกว่ามันจะเป็น V shape นะครับ ทีนี้ขอมาโฟกัสหน่อยนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง มันมักจะ เจอในเคสที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่า หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเข่าแล้วอ้าวแล้วมัน ไม่ squat นี่ได้ไหม นะครับ มันก็ได้นะครับซึ่งการฝึกที่ดีเนี่ยมันไม่ควรจะทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บอย่างที่ผมบอกกล้ามเนื้อมัดเดียวเนี่ยมันมีท่าเยอะมากที่เราจะ เลือกมาให้เหมาะสมกับเราถ้าท่าไหนเจ็บเราก็หลีกเลี่ยงท่านั้นนะครับอันนี้ใช้เก้าอี้ช่วยแล้วกัน นะครับแต่เก้าอี้จะเล็กหน่อยนะครับ เนี่ยครับท่านี้ ก็ได้หรือจะนอนหงายอยู่กับเตียงแล้วก็ ขึ้นฟ้านี้ก็ได้นะครับ มันก็จะได้ขาตรงนี้เหมือนกันนะครับหรือถ้า ทำคู่ก็ได้ นะครับนี่เห็นไหมครับว่าเรามีทางเลือกเยอะ นะครับครอบคลุมหรือยังทั้งหมด ก็ครอบคลุมแล้วนะครับก็ประมาณนี้ก็คือการฝึกหรือการเตรียมตัว แล้วมันไม่ควรจะฝึกแขนขาด้วยเหรอนะครับคำถามก็คงจะตามมา หลายคนก็คงจะสงสัยตรงนี้ ต้องฝึกครับแต่ว่าใน step แรกเนี่ยนะครับหรือใน process แรกเนี่ยเราควรจะฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวหรือกลุ่มกล้ามเนื้อ stabilize หรือ core muscle อย่างที่ผมบอกเนี่ยให้มันแข็งแรงก่อนนะครับ พอมันแข็งแรงแล้วเนี่ย การฝึก การยืดเหยียดเมื่อเราฝึก กล้ามเนื้อให้มันเกิด strength หรือความแข็งแรงขึ้นแล้วความยืดเหยียดเป็นสิ่งการอ่อนตัวนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกตาม ท้องข้างหน้านะครับมือเท้าสะเอวอย่างนี้แล้วก็หงายลงมา ครับใครฝึกใหม่ๆเนี่ยหรือแบบไม่ได้นานแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยก็พยายามใกล้กำแพงนะครับหรือให้คนมาคอย save ข้างหลังหน่อยนึงก็ได้ นะครับ หรือถ้าใครนั่นจริงๆก็สามารถใช้มือจับได้จับเสาจับอะไรไว้ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ หงายไปอย่างนี้ครับมันก็จะยืดข้างหน้าหรือบางคนอยากให้มันได้ความยืดขึ้นก็คือนอนคว่ำลงไปนะครับแล้วก็เหยียดตัว นะครับให้หน้าท้องเรายืดก็จะได้ทั้งแนวเลยนะครับไม่ต้องแบ่งบนล่างเหมือนกับท่าฝึกกล้ามเนื้อแข็งแรง มาถึง ช่วง หน้าขาก็คือท่านี้ครับจับเสา นะครับก็คือท่าเอ็นยืดเอ็นร้อยหวายนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าเอ็นร้อยหวายมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราจับที่ข้อเท้านะครับให้รู้ตรงนี้รู้สึกตึงนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบมีความมั่นคงในตัวเองดีสามารถก้มลงไปนะถ้าเราทำไม่ได้เรามีเก้าอี้เรามีเครื่องช่วยเราก็จะจับ อย่างนี้ มันก็จะเพิ่มการยืดไปอีก นะครับก็ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างส่วน แล้วด้านหลังล่ะนะครับ ก็อาจจะใช้เก้าอี้นั่นแหละให้มันสูงขึ้นมาหน่อยถ้าไม่อยู่กับพื้นก็ได้นะครับถ้าไม่มีเก้าอี้เห็นไหม อย่างนี้เข่าต้องตึงนะครับ เข่าต้องตึงแล้วก้มไปหน้ามันจะรู้สึกเลยว่ามันตึงตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะใช้เก้าอี้นะครับก็เอาขาเนี่ยวาง แล้วก็ยืดไปอย่างนี้นะครับ ค้างไว้ประมาณสัก10 วินะครับอยากให้ทำซ้ำ2 ครั้ง นะครับการ stretch เนี่ยควรจะ stretch ก่อน การฝึกความแข็งแรงและหลังจากความแข็งแรงด้วยนะครับแต่ว่าก่อนฝึกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไร เน้นแบบอย่าพยายามบังคับให้มันตึงจนเกินไปนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเพิ่งเริ่มทำงานเดี๋ยวมันจะเจ็บจากการยืดได้ นะครับแต่หลังจากการฝึกพออุณหภูมิร่างกาย มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้การยืดเหยียดของเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อเนี่ยมันดีขึ้น นะครับ นี่ก็วันนี้มันรายละเอียดเยอะผมอาจจะขาดตกบกพร่องเรื่องอะไรต้องขออภัยไปด้วย ที่มีเสียงน้อยอยู่ข้างพอดีบริเวณบ้านนะครับจะเป็นพื้นที่ศาสนสถานนะครับก็จะมีคนมาเล่นกีฬาอะไรก็อาจจะเสียงดังนิดนึงก็เดี๋ยวผม ก็จะพยายามเพิ่มเสียงในคลิปให้นะครับหรือถ้าตรงช่วงไหนที่มันสำคัญเกี่ยวกับคอนเทนต์เราอยากรู้เนี่ยแล้วเสียงมันมีน้อยเข้ามาหรือมีเสียงรบกวนเข้ามาเนี่ยก็สามารถโพสต์ เข้ามาถามทาง inbox ได้นะครับคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับเราเป็น Big Family ครอบครัวใหญ่นะครับ สามารถแลกเปลี่ยนนะครับกันได้เสมอแชร์กันทุกๆประสบการณ์โอเคสำหรับวันนี้ผมพูดยาวไปแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปอื่นๆและหวังว่าจะ ติดตามต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม